สวัสดีครับจากคลินิกหมอศุภชัยนะครับวันนี้คุณตั้มนะครับผ่าตัดดึงหน้ากับคุณหมอศุภชัยอันนี้หลังทำทันทีเลยนะครับลุกขึ้นมานั่งหน้าเรียวสวยยกกระชับเลยนะครับนะฮะบริเวณนี้กรอบหน้าเรียวสวยเลยนะครับเดี๋ยวหมอให้ดูรูปก่อนทำนะครับ อันนี้คือรูปก่อนทำครับสังเกตว่าจะมีทั้งในส่วนของบริเวณแก้มย่นแก้มย้อยนะครับมีร่องแก้มเยอะมีร่องน้ำหมากเยอะกรอบหน้าไม่เรียวสองข้างนะครับแล้วก็สองข้างมุมปากก็จะตกนี่จะเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยฮะเยอะมากนะครับแก้มย่นแก้มย้อยร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้าไม่เรียวนะครับหางตาตกด้วยนะครับอันนี้ก่อนทำนะครับดูรูปหลังทำนะครับ อันนี้คือหลังทำทันทีเลยนะครับนะนะครับกรอบหน้าเรียวมากครับใบหน้าเรียวมากร่องแก้มหายร่องน้ำหมากหายมุมปากยกสวยเลยครับและหางตาขึ้นด้วยนี่ครับเดี๋ยวดูทีละจุดนี่ครับในส่วนของหางตาหางตาก็ตกนะครับนี่คือ อ่าก่อนทำเนี่ยหางตาจะตกนะครับหลังทำนี่หางตายกขึ้นเฉียวสวยเลยนะครับเนี่ยเฉียวสวยมากนะครับ อ่าเนี่ยครับนะฮะร่องแก้มร่องน้ำหมากก็หายไปหมดเลยนะครับเรียวสวยมากจริงๆนะฮะเย็บชั้นสแมัชอย่างดีนะครับ โอเคอ่าดูรูปก่อนทำอีกทีหนึ่ง อ่าหน้าใหญ่มากร่องแก้มร่องน้ำหมากกรอบหน้า ไม่เรียวนะครับนี่เดี๋ยวดูรูปหลังทำทันที โอเคสวยมากเลยครับผม